ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปาร์ตี้ก็จะมาแต่งหน้าฮาโลวีนประมาณนี้เลย ก็จะเป็นลุคแบบว่าเออยังมีความแบบไม่น่ากลัวเละเทะจนเกินไป ถือว่าแบบเป็นผีที่ยังสวยอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เอาไว้แต่งแบบเข้าธีมวันฮาโลวีนกันนะคะ ก็ลุคนี้แต่งยังไงไปดูกันเลย นี่ก็คือลงผิวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลงงานผิวปกติเลย วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่ตานะคะก็จะใช้ palette Naked สามมินิอันนี้เลยนะคะ สีมันก็จะออกโทนแบบว่าเทาๆม่วงๆนะ เริ่มด้วยสีอ่อนสีนี้ ทาให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ทาตาล่างให้ฟุ้งๆลงมาเลย จากนั้นก็ตามด้วยสีเทาไล่ให้มันเข้มขึ้น ทาไล่ให้มันเข้มขึ้น แล้วก็ทาตาล่างใช้แปรงที่มันแน่นๆ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มๆนะคะ กดสีเดิม แล้วก็ทาลงมา ให้มันดูช้ำจากนั้นก็จะกดสีดำสุดในพาเลตนี้เลย ทาแค่ช่วงข้างในไม่เกินชั้นตา จากนั้นก็จะใช้อายไลเนอร์สีดำมากรีดตา แล้วก็กรีดอินไลเนอร์เลย ประมาณนี้ จากนั้นก็จะมาดัดขนตากับปัดขนตากัน ตาเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเขียนคิ้วก็เขียนตามโค้งคิ้วธรรมดา ให้มันมีคิ้วเฉยๆจากนั้นเราก็จะมา contour ด้วยสีเทา ก็จะ contour ให้มันแบบช้ำๆตกๆ หน้าก็คือตอกเลย จากนั้นนะคะก็มาถึงจุดที่พีคของลุคนี้กัน ปาร์ตี้ก็จะใช้อายไลเนอร์ของ โฟร์ ยู ทู อันนี้ เอามากรีดหน้า ให้เป็นแบบว่ารอยประ ก็จะได้รอยประประมาณนี้นะคะ โอเค ทำจุดที่แบบว่าเราจะหยิบกันนะ ทำเป็นโครงไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นโครงประมาณนี้เลย จากนั้นปาร์ตี้ก็จะกดสีเทาอันนี้นะคะ เอามาเบลนให้มันแบบว่า เออ ช้ำๆหน่อย จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะเอาเออเลือดอันนี้ที่ได้จากเออน้ำผึ้งผสมกับลิปสีแดง มันก็จะติดอย่างนี้ตลอดทั้งวัน แค่แบบว่าอย่าเอามือไปลูบมันนะคะ ใครที่ไม่อยากแบบทาก็ไม่ต้องทาก็ได้นะ แต่ว่าปาร์ตี้จะทาเพื่อความสมจริง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเย็บหน้ากันด้วยเชือกแบบนี้ แล้วก็กาวติดขนตา ก็เอาเชือกนะคะ มาติด ก็จะได้แบบนี้ โอ้ สวย มาค่อยกันแบบนี้ เย็บหน้าเสร็จแล้วสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทาปากกันด้วยเจียวจิวอามานี่อันนี้เลยสีแดง จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะกดด้วยสีดำเสร็จแล้ว เราก็จะได้ลุคฮาโลวีนประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ